บทนำ ขีปนาวุธ atme สองพันยี่สิบหก ของไทย ถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวางว่า แรงทะลุเป้า และแม่นยำระดับจุดไข่ปลา ในบทความวิดีโอนี้เราจะเล่าภาพรวมความหมายต่อความมั่นคงเทคโนโลยีหลักที่ไม่ลงรายละเอียดทางเทคนิคการทดสอบเชิงยุทธศาสตร์และบทสรุปเชิงวิเคราะห์โดยไม่ให้คำแนะนำเชิงปฏิบัติหรือข้อมูลที่อาจใช้ก่ออันตราย ภาพรวมของ atme สองพันยี่สิบหก atme สองพันยี่สิบหก ถูกเสนอให้เป็นตัวแทนการก้าวกระโดดทางยุทโธปกรณ์ของไทยในยุคใหม่ ผลงานที่สื่อและสังคมพูดถึงด้วยความตื่นเต้นและความกังวลในเวลาเดียวกันข้อเรียกร้องหลักที่ถูกหยิบยกคือพลังทะลุทะลวงสูงและความแม่นยำระดับค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับระบบเดิมๆซึ่งทำให้มันกลายเป็นหัวข้อที่สาธารณชนให้ความสนใจมากขึ้น จุดเด่นเชิงแนวคิดไม่เผยรายละเอียดทางเทคนิค ที่น่าสนใจคือการให้ความสำคัญกับความแม่นยำและความสามารถในการเจาะเป้าซึ่งส่งผลถึงการออกแบบระบบนำทางและการเลือกใช้หัวรบในเชิงยุทธศาสตร์ด้านการบริหารจัดการโครงการลักษณะนี้มักรวมความร่วมมือภายในประเทศและการนำองค์ความรู้จากภายนอกเข้ามาผสมผสาน โดยมุ่งเน้นที่ความน่าเชื่อถือและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติงาน การทดสอบและการประเมินสมรรถนะ ตามรายงานสาธารณะและคลิปวิดีโอที่เผยแพร่การทดสอบสนามของระบบนี้ถูกนำเสนอว่าแสดงความแม่นยำในระดับที่เป็นข่าวได้แต่การประเมินสมรรถนะจริงยังต้องการการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นทางการและการทดสอบซ้ำหลายครั้งก่อนสรุปผลเชิงนโยบายผู้เชี่ยวชาญมักเตือน ให้ระวังการอ้างสรรพคุณจากแหล่งเดียวหรือคลิปตัดต่อที่อาจให้ภาพไม่ครบถ้วน ผลกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์และยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ ขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีสมรรถนะสูงสามารถเปลี่ยนสมดุลกำลังในระดับภูมิภาคได้ ทั้งในเชิงการยับยั้ง deterrence และการป้องกันเชิงปฏิบัติแต่ในขณะเดียวกันก็ยกประเด็นเรื่องการแข่งขันด้านอาวุธการตอบโต้ของเพื่อนบ้านและความจำเป็นในการทูตเพื่ออธิบายบทบาทและขอบเขตการใช้งานอย่างโปร่งใสเพื่อลดความตึงเครียดในภูมิภาค ข้อกังวลด้านจริยธรรมกฎหมายและการควบคุม การพัฒนาอาวุธที่มีความแม่นยำสูงก่อให้เกิดคำถามด้านจริยธรรม เช่นการคุ้มครองพลเรือนความรับผิดชอบเมื่อเกิดความผิดพลาดและการปฏิบัติตามข้อตกลงระหว่างประเทศนอกจากนี้ยังต้องพิจารณากรอบกฎหมายภายในประเทศการควบคุมการส่งออก มาตรการความปลอดภัยเพื่อป้องกันการเข้าถึงโดยกลุ่มที่ไม่เหมาะสม มุมมองทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมภายในประเทศ โครงการด้านอาวุธที่ประสบผลสำเร็จสามารถเป็นแรงผลักดันให้กับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในเพิ่มทักษะบุคลากรและเปิดโอกาส ให้ซัพพลายเชนท้องถิ่นเติบโตแต่ต้องชั่งน้ำหนักต้นทุนงบประมาณและผลประโยชน์สาธารณะที่อาจทับซ้อนกับความต้องการด้านสวัสดิการหรือการพัฒนาเศรษฐกิจอื่นๆ ความเสี่ยงและข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย เพิ่มความโปร่งใสเชิงสาธารณะในระดับที่ปลอดภัยต่อความมั่นคงเพื่อสร้างความเข้าใจและลดความวิตกกังวลในภูมิภาค เสริมระบบตรวจสอบและประเมินอิสระจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้เพื่อยืนยันสมรรถนะจริงก่อนนำไปใช้งานเชิงปฏิบัติ พิจารณาแนวทางความร่วมมือทางทหาร การทูตกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อหลีกเลี่ยงการแข่งขัน ด้านอาวุธที่นำไปสู่ความไม่มั่นคง สรุปปิดท้าย ATME สองพันยี่สิบหก ในเชิงพาดหัวอาจฟังดูเป็นความสำเร็จทางเทคโนโลยีแต่ภาพรวมที่สมดุล ต้องคำนึง ทั้งด้านสมรรถนะเทคโนโลยีเศรษฐกิจกฎหมาย และจริยธรรมการพูดคุย สาธารณะที่มีข้อมูลรอบด้าน และการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้การพัฒนานี้เกิดประโยชน์ต่อความมั่นคงของประเทศ โดยไม่สร้างความตึงเครียดที่ไม่จำเป็นใน